สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการจัดเรียงไฟล์นะครับ การจัดเรียงไฟล์นะครับ ก็จะมีวิธีการจัดเรียงได้ทั้งหมด 4 แบบนะครับ ถ้าดูตามในหนังสือนะครับ หนังสือหน้า 84 นะครับ จะบอกไว้ว่าสามารถเรียงได้ทั้งหมด 4 แบบนะครับ แบบแรกเราเรียกว่าแบบที่ใช้ชื่อนะครับ หรือ name นะครับ เรียงตามตัวอักษรหรือตัวเลขจากน้อยไปมากนะครับ ตอนที่ 2 date modify นะครับ ก็คือวันที่นะครับ เรียงตามวันที่นะครับ 3 คือ type ก็คือเรียงตามประเภทของไฟล์ และ 4 สุดท้ายก็คือเรียงตามขนาดของไฟล์นะครับ เราสามารถเรียงข้อมูลนะครับ เรียงไฟล์ได้ทั้งหมดแบบ 4 แบบนี้นะครับ ที่มีให้เลือกนะครับดูจากภาพตัวอย่างได้เลยนะครับตัวอย่างนะครับก็จะเป็นการสร้างโฟลเดอร์มาทั้งหมด 5 โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็เรียงตามชื่อนะครับ ก็จะกดคลิกขวาแล้วไปที่ sort by นะครับ ก็จะเลือกที่ name นะครับ ก็จะเป็นการจัดเรียงแบบที่เป็นตัวอักษรนะครับ แล้วก็จะมีทั้งหมดมีแบบเรียงแบบวันที่ แล้วก็เรียงแบบประเภท แล้วก็เรียงแบบขนาดนะครับ สามารถเรียงได้นะครับ ตามที่เราต้องการว่าเราอยากจะเรียงจากอะไรก่อนนะครับ จากตัวอย่างการจัดเรียงไฟล์เมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเป็นการเรียงโดยใช้แบบ name นะครับ ก็คือจัดเรียงตามตัวอักษรนะครับ เราจะเรียงได้ก็คือถ้ามีโฟลเดอร์แบบนี้นะครับ ถ้าเราเรียงเราจะเรียงภาษาอังกฤษขึ้นเป็นอันดับแรกจากตัวอย่างนะครับของที่ทำไปเมื่อกี้นะครับ จากนั้นถ้าจะก่อนภาษาอังกฤษก็ต้องเป็นตัวเลขนะครับ แต่ตัวเลขในที่นี้ไม่มีโฟลเดอร์ไหนที่เป็นตัวเลขอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษก่อน จากภาษาอังกฤษก็ดูนะครับไม่มีภาษาอังกฤษอีกแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นพยัญชนะไทยนะครับ พยัญชนะไทยต่อไปก็คือกอไก่นะครับโฟลเดอร์กอไก่ก็จะต้องมาก่อนนะครับ การบ้าน การบ้านที่ 1นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ดูว่าตัวอะไรต่อนะครับ จากกอไก่เสร็จแล้วก็ต้องดูว่าบอใบไม้หรือผอผึ้งก่อนกันนะครับจากนั้นเราก็เขียนไปต่อนะครับ จากตัวอย่างนะครับที่เหลือข้างหลังนะครับ ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับให้นักเรียนตอบเฉพาะชื่อโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ จัดเรียงตามวันนะครับ วันที่สร้างนะครับ วันที่สร้างสามารถดูได้ในช่องนี้นะครับ เรียงก่อนว่าวันไหนสร้างก่อนโฟลเดอร์ไหนโฟลเดอร์ไหนสร้างก่อนก็เขียนลงไปเป็นโฟลเดอร์แรกนะครับโฟลเดอร์ไหนสร้างต่อไปก็เขียนลงไปนะครับ อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 นะครับ ช่องหลังไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ เขียนแค่ชื่อโฟลเดอร์นะครับ type นะครับ ประเภทประเภทเนี้ยมันเป็นประเภทเดียวกันหมดนะครับ ก็คือประเภทของโฟลเดอร์เหมือนกันหมดนะครับไฟล์โฟลเดอร์ เพราะฉะนั้นก็จะเรียงแบบเดียวกับการเรียงแบบ name นะครับ ก็จะเรียงแบบเดิมเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ การเรียงแบบไซส์นะครับ ก็คือเรียงตามขนาดเราก็ดูว่าขนาดไหนนะครับ เป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็เรียงจากใหญ่ไปน้อยนะครับ ก็จะดูได้ในช่องสุดท้ายนี่นะครับ อันไหนมากสุดก็จะอยู่เป็นโฟลเดอร์แรกนะครับ ทั้งหมดมี 4 ข้อนะครับ ให้เขียนทั้งหมดแค่ 3 โฟลเดอร์แรกก็พอนะครับ ไม่ต้องเขียนทุกโฟลเดอร์นะครับ เขียนแค่ชื่อโฟลเดอร์ 3 โฟลเดอร์แรกอันดับ 3 อันดับแรกนะครับ จากนั้นก็เขียนหลังจากเขียนชื่อโฟลเดอร์เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถถ่ายรูปส่งได้เลยนะครับ ส่วน date modify หรือ type แล้วก็ size นะครับ ไม่ต้องเขียนมาก็ได้นะครับ เขียนแค่ชื่อก็พอครับ ขอบคุณครับ